ปัญหาระดับชาติของสาวเจ้าเนื้อค่ะ คือเราอ่ะมีแก้ม
ได้เลย
แล้วพออายุเริ่มเยอะเรารู้สึกว่าแก้มเริ่มไม่เท่ากัน
ถามว่ามันเกิดจากอะไรหนึ่งก็คือปริมาณไขมันที่มันเยอะขึ้น ไม่ว่าจะจากที่น้ำหนักมันเกิน หรือว่าอายุเยอะขึ้น
อืม
ตัวเอ็นเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อมันก็หย่อน พอมันหย่อน fat ที่มันอาจจะอยู่บริเวณแก้มด้านบน หรือว่าแก้มด้านข้าง มันก็ย้อยลงมา
แล้วแบบนี้เราแก้ยังไงได้บ้างคะ
ก็ต้องมาวิเคราะห์ใบหน้าก่อนว่าแก้มที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้า fat มันเกินเราทำอะไรได้บ้าง ถ้าง่ายสุดก็คือฉีดพวกสลายไขมัน อันดับที่ 2 ก็คือพวกตัวเอ็นกล้ามเนื้อที่มันหย่อน ก็คือถ้าไม่ผ่าตัดเราก็ต้องใช้พวกเครื่องช่วย อาจจะเป็นพวก Ulthera พวก Ultraformer ซึ่งเป็นคลื่นอัลตราซาวด์ก็จะช่วยกระชับตัวชั้นเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อให้มันกลับไปตึงมากขึ้น เพียงแต่ว่าในคนที่มี fat ที่มันค่อนข้างเยอะ Ultraformer หรือว่า Ulthera เนี่ยคลื่นมันอาจจะลงไปไม่ถึงด้านล่าง ดังนั้นมันอาจจะได้ผลน้อยกว่าคนที่ผอม
หมอปิงแล้วถ้าไล่ระดับจากการพักฟื้นจากเร็วสุดไปช้าสุดเราจะไล่ระดับยังไงคะ
ถ้าเร็วสุดก็คงจะเป็นการฉีดครับ เพราะว่าการฉีดอ่ะมันพักฟื้นประมาณสักวัน 2 วันตัวรูเข็มมันก็จะหายแล้วสำหรับตัวการใช้เครื่องนะครับ อย่างเช่นพวก Ultraformer หรือ Ulthera นะครับ จะต้องพักฟื้นนานกว่านิดหน่อยประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่าช่วงแรกหน้ามันจะแดงแล้วอาจจะมีความแป๊บๆเจ็บๆบริเวณหน้าแก้มได้ เพียงแต่ว่าเราทาครีมไปสัก 3-4 วัน 5 วันน่ะมันก็จะค่อยๆหายแดงแล้วก็ดีขึ้นครับ
ถ้าแบบนี้เราสามารถทำทุกอย่างควบคู่พร้อมกันได้ไหม
ทำได้เลยครับทำได้เพราะว่ามันลงคนละชั้นอยู่แล้ว ถ้าเราฉีดสลาย fat มันก็จะลงตรงชั้นไขมันเนาะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เครื่องมันก็จะลงไปชั้นที่ลึกกว่านั้น เป็นชั้นเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อ
โอเคค่ะอันนี้ลงคิวได้เลยเนาะขอทำต่อเลย
<laughs> ได้เลยได้เลย